พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรัก กระผมนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้มากล่าวคำปราศรัย เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สอง เมษายนศกนี้ ศิลปะวัฒนธรรมไทย มีเอกลักษณ์โดดเด่น และเป็นสมบัติอันล้ำค่า เป็นรากฐานแห่งความมั่นคงของชาติซึ่งบรรพบุรุษได้สร้างสรรค์จนเจริญรุ่งเรืองจวบจนปัจจุบัน รัฐบาลจึงได้กำหนดนโยบายส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาติในทุกมิติ ทั้งการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชน เพื่อก้าวไปสู่เศรษฐกิจวัฒนธรรมสร้างสรรค์ บนพื้นฐานของทุนทางวัฒนธรรม รวมทั้งผลักดันโบราณสถานสำคัญ เข้าสู่บัญชีรายชื่อมรดกโลก เพื่อพัฒนาศาสตร์แห่งมรดกศิลปะวัฒนธรรมให้แพร่หลายกว้างขวาง เนื่องในอภิลักขิตสมัย วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และรัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมา เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีคุณูปการอย่างอเนกอนันต์และทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์มรดกศิลปะวัฒนธรรม กระผมในนามรัฐบาล ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคน ซึ่งล้วนมีส่วนเป็นเจ้าของมรดกวัฒนธรรมของชาติ โปรดร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์ ส่งเสริม และฟื้นฟู ตลอดจนถ่ายทอดความรู้ ปลูกฝังความรัก และความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย ให้แก่ลูกหลาน เพื่อรักษาไว้เป็นมรดกล้ำค่า และเป็นศักดิ์ศรี และเกียรติภูมิของชาติ เพื่อความยั่งยืนสืบไปตามพระราชปณิธาน การรักษามรดกไทยเป็นการรักษาชาติ และขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคน น้อมจิตอธิษฐาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พรั่งพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย พระพลานามัย สมบูรณ์ แข็งแรง ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้า ของประสบนิกรชาวไทยตลอดไป สวัสดีครับ